สวัสดีจ้าทุกคนมาตัดหญ้ามาตัดหญ้าสวนผลไม้ ข้างบ้าน เขาให้มาตัดเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขามีอะไรมั่งอันนี้ไม่ใช่สวนป้ายาเด้อทุกคนสวนของข้างบ้านเขามาเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรมั่ง มีบักเขียบ นี่สวนของเขาอุดมสมบูรณ์มากเลยนี่คือบักเขียบนะจ๊ะบักเขียบน้อยหน่า <laughs> มีน้อยหนาอันนั้นอาจจะเป็นต้นส้มโอนะตาเนาะ เดินดูหญ้าก่อนทุกคนดูหญ้าไม่ใช่น้อยๆสมพอเขาให้มาตัดดอกหญ้างามงาม มีบักเขียบแล้วก็มีมะเขือละคร มะเขือพวงอะไรมะเขือละคร อันนู้นเดี๋ยวกล้องค่อยๆแพนเด้อ อันนู้นส้มโอ นู่นต้นส้มโอแต่ยังไม่มีหมากหรอกคาด คาดว่าแล้วก็มีมะม่วงมะม่วงอีหยังก็บ่จักบ่ใช่ของเฮาก็เฮาก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> ก็เดินชมไงเดินชมก่อนเดินดูหญ้าก่อนพี่นะมีทางผักบุ้งอุ้ยงามแท้ๆหญ้าเขาก็ได้แล้วก็มีต้นละมุดนู่นไกลๆเดี๋ยวจะพาไปใกล้ๆมาตามมา เรียกตากล้องได้บัดทีนี้ นี่ชมพู่ชมพู่พันธุ์อีหยังก็บ่จักเพอยังไม่เห็นหมาก แล้วก็มีบักฮุ่งมะละกอมีมีกล้วยภาษาอีสานกล้วยคืออะไร บ่จัก <laughs> มีกล้วยอู้แกปลูกอันนั้นหลายเนาะตาเนาะมะเขือพวงเนาะ โอ้ยผู้สิกินยังไงทันบัดทีนี้พูดเด้อยาวไปนู่นเลยทุกคนเป็นแถวๆนั่นแหละ นี่เราฟังนี่ไปก็เป็น บักฮุ่งกำลังออกเลย ดกมากแถวนี้จะเป็นแถวชมพู่ เน้นย้ำนะจ้าไม่ใช่สวนป้ายาเด้อทุกคน สวนเขาให้มาตัดหญ้าอู้หญ้าก็งามคักงามแน่ นี่หญ้า นี่เราจะตัดตามร่องพักเขานี่แหละโอ้ร่องพักมันอะร่องร่องสวนผลไม้เนาะ นี่ฝั่งนี้เป็นชมพู่ฝั่งนี้เป็นน้อยนาบักเขียบ แล้วมาตากล้องตามมา เราต้องเดินสำรวจก่อนว่าเราจะตัดตรงไหนมั่ง อู้ยอย่างงามแท้ พี่ ละมุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ดอกคือกระดึบมันตากระดึบไหม อุ้ยเขาออกลูกเหรอทุกคน ลูกน้อยๆอยู่ นี่ละมุดละมุด ละมุด นี่บักแข้งบักแข้งกระดกดกเลยต้นนี้นี่บักนาว นี่แหละตรงนี้แหละที่เราจะตัดหญ้าออกเนาะเพราะว่า หกเขาน่าจะบอกว่ามันคุมต้นไม้เขาเขาก็เลยให้มาตัดออกอันนี้เป็นมะนาวเนาะมะนาวก็น่าจะมีหลายหลายต้นอยู่เป็นแถวของเข้าไปนั่นแหละแถวโซนนู้นก็เป็นมะละกอ นี่นี่นี่บ้านเพิ่นอยู่นี่ กระท่อมกระท่อม กระท่อม กระท่อมเพิ่นอยู่นี่กระท่อมเพิ่นก็งามงามตัวมีแต่ไม้ทางหลังเลย เราจะไปทางไหนอีกตา มาตามมาเรื่อยๆฮะ <laughs> เจ้าของเขาไม่อยู่ดอกเด้ทุกคน เขามาตัดหญ้านี่เพราะว่าแกบอกว่าถ้ามาเราไม่เห็นคนก็ให้เขามาตัดได้เลย เนาะนี่กระท่อมแก <laughs> กระท่อมของเศรษฐี <laughs> คือใบไม้บ้านดีๆนี่เองเนาะกระท่อมของเศรษฐีเขาปุ้ยหัวละพาทุกคนเลยงามก็งามบัดนี้หัวละพาก็ได้เบิ่งตูอันนี้ดอกหัวละพานี่เป็นหัวละพาตัวผู้ด้วยนี่ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียเนาะเขียนเนาะหน้าตาเนาะอันนี้น่าจะเป็นตัวเมียหัวละพาดอกเขาจุ่มๆอย่างนี้เนาะนี่ถ้าเป็นตัวผู้ถ้าเป็นดอกหัวละพาตัวผู้เขาจะออกยาวๆแบบนี้ ยาว ถ้าเป็นหัวละพาตัวเมียเขาจะเป็นปุ่มๆดอกเขาจะเป็นพุ่มเลยแหละเออถ้าใครเคยเห็นดอกตัวเมียก็จะนั่นแหละสังเกตเอาอันนี้เป็นยาวๆจรดขึ้นมาน่ะดอกตัวผู้หัวละพาเขาก็ไล่หลายก่อปูนโอ้แต่แกขยันปลูกจริงๆเลยเบิ่งเบิ่งมีมะฮุ่งตะไคร้กระเจี๊ยบฟักทองกล้วยน้อยหนาบะเขียบละมุดมะม่วงยังไม่เห็นลำไยตากล้องบอกเพิ่นตีทิ่มไปแล้วลำไยส้มโอชัยโยโหหิ้วอยู่ไหนก็ไม่รู้เออพี่นะหมกหุ่งเขานะกระเปาะกระแปะน่ารักน่ารักตัวลูกตะเมาะตะแมะอยู่ <laughs> เดี๋ยวหาหาดูก่อนว่าพอจะมีต้นอะไรที่เขาจะพอจะเอาไปปลูกได้มั่งอู้ยแมงลักแหมทุกคนเนาะแกงใส่หน่อไม้งามงามเบิ่งเบิ่งตู้แมงลักเขาก็งามแท้ปะดูไปเรื่อยๆพื้นที่เขาก็หลายหลายเดินนี่เนาะสมพอเขาปลูกของหลายๆปูนน่ะพี่น่ะเห็นไหมยานะปะยาจะมาตัดนี่แหละนี่นี่นี่แหละที่เขาให้มาตัดเนี่ยเนาะรถสายเขาเขามาได้ไหมมาทางไหนไม่มีทางบ่มีทางเขามารถสายอะแต่ว่าแฟนฝนฝนตกแช่อย่างงี้ค่อนข้างเขายากอันนี้อันนี้ไม่ได้มาตัดเร็วเนาะแกถากก่อนแล้วเนาะเจ้าของเขาถากออกก่อนแล้วก็เลยจะเหลือแค่นี่ที่เห็นเห็นเขียวๆนี่แหละเนี่ยต้องตัดหมดเลยอู้ดีจนไม่ต้องไปตัดไก่เนาะอู้ยาหลายคุณนะอันที่เขาตัดออกก่อนนะตอนที่โลกๆนะไม่ได้เข้ามาว่าแต่ว่าแต่แกหวงก็เลยไม่ได้มาดูบัดมาแล้วแกตัดออกไปแล้วจนเหี่ยนอันนี้ขึ้นใหม่นะเนี่ยโอ้โหดูมันจะคุมต้นบะเขียบแกแล้วเด้นี่เนาะต้นพ่อแกให้มาตัดคุณนะมิแต่ยายาตุ๊กแกทุกคนเนี่ยตุ๊กแกกำลังอ่อนเลยอันเนี้ยตัดไปหลายหลายรอบแต่ตัดโซนไหนไม่รู้ข้างนอกพู้นแหละเป็นยาตุ๊กแกอย่างนี้แหละโอ้โหงัวกินทุกคนเอ้ยรถเข็นหนึ่งไม่พอถ้าถ้าเป็นยาอ่อนๆแบบเนี้ยตัดสองรถเข็นก็ไม่พอกินอู้ตะกะกินกันไง มีฝักทองด้วยพุ่นนะแกขยันปลูกจริงๆเลย คนคนคนว่างจากงานประจำเนาะ ว่างหรือยัง ยังมั้งเกษียณยัง ยังหรอกเนาะ โอ้ เกษียณแล้ว แต่ว่าแกแกจะมาทำกระท่อมอยู่บ้านก็อยู่นอกอยู่ท้องนา แกก็ไปไปกับกับกับบ้านแกเนาะ มามั่งไม่มามั่ง แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์น่ะจะเห็นแกทั้งวัน แต่วันนี้ยังไม่เห็นมาเลย คือมาสายแทบู้มือนี่ บ้านแกอยู่ในตลาดนู่นกว่าแกจะออกมาถึงนี่อีกเนาะกว่าแกจะเสร็จภารกิจแกอีก ถ้าแกมาแกก็อยู่มกอยู่ในสวนนี่แหละทั้งมือก็ไปอยู่ตรงบ้านหลังนู้นไปนั่งคุยกับหมู่บ้านคนข้างบ้านเขานั่นแหละ โอ้ยหญ้าเขางามแท้ๆพุ่นนะ โอ้ สะออนสะออนไอ้สวนผักเขานั่นน่ะมีทุกอย่างเลยตะไคร้ แกปลูกขยายออกไปนู่นอีกมีตะไคร้มีกล้วยกล้วยก็ปลูกเพิ่มไปนู่นอีกป่านู่น ฝั่งนี้เป็นบึกอึ มาแถวนี้ก็เป็นบักเขียบอีกแล้ว ว่าทำไมแกปลูกหลายแท้ อ๋อเอาไว้ยามเกษียณเนาะไม่ได้มีไม่ได้ทำงานก็พอได้อยู่น้ำสวนผักใช่ไหมล่ะเนาะ คนมีตังค์เนาะทำอะไรก็ดีไปหมด <laughs> พุ่น งามแท้ๆพุ่นต้นไม้นะ ดินเขาดีด้วยดินแถวนี้มันไม่ใช่ดินทรายเนาะเป็นดิน ดินโพนเนาะตาเนาะ ก็ตีโพน งาม ไปเดี๋ยวไปตัดหญ้าก่อนเนาะทุกคนพาชมสวนเขาแค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายตัดหญ้าก่อนเด้อ แหละ เลาะไปนู่นแหละ ข้างๆนู่นแหละ จะได้พอรถใสไหมวันนี้ ผักบุ้ง